สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอยู่กับปาอีกแล้วครั้งนะคะ ในรายการเกษตรในจอขอจองในใจค่ะ วันนี้นะคะ ใครที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับต้นไม้ตอนนี้ต้นไม้กำลังมาเลยเทรนด์ยาย่ากำลังมาเลยนะคะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้พามาดูไม้ใบนะคะ วันนี้จะพามาดูแคคตัสค่ะ ถ้าใครนะคะสนใจอยากจะรู้ว่าแคคตัสปลูกยังไง มีพันธุ์อะไรบ้างใช้ชีวิตแบบไหน หรือว่าต้นไหนแพงต้นไหนถูกนะคะ เดี๋ยวตามปาไปดูกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะปาก็มาอยู่กับผู้เชี่ยวชาญด้านแคคตัสนะคะรองศาสตราจารย์ดรประสงค์ตันวิชัยนะคะ อาจารย์ค่ะให้อาจารย์เล่าให้ฟังดีกว่าว่าที่เนี่ยเป็นที่ลี้ลับมาก เชื่อว่าไม่ไม่ค่อยมีใครรู้แน่เลยว่าที่เนี่ยมีโรงแคคตัสด้วยที่นี่คืออะไรเหรอคะอาจารย์
ครับที่นี่ก็คือฟาร์มฝึกนิสิตของภาควิชาการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และชุมชนคณะศึกษาศาสตร์และพัฒนาศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
จริงๆโรงโรงนี้มันไม่ได้ทำมาเพื่อทำแคคตัสนะเพราะว่าโรงนี้ที่เราได้จากงบของโครงการบูรณาการมาเนี่ยเอาไว้สำหรับปลูกพืชเพื่อปรับอุณหภูมิเพราะมันจะเป็นโรงเรือนปรับอุณหภูมิโดยใช้ระบบ
ค่ะ
evaporation แล้วก็ใช้โซลาร์เซลล์ในการปรับอุณหภูมิ
ค่ะ โอ้นี่ใช้โซลาร์เซลล์ประหยัดไฟเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ด้านหลังเนี่ยจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์
โอ้ค่ะ
คราวนี้เนื่องจากว่าเราไปทำตรงปลูกผักปลูกอะไรเนี่ยมันมันเป็นพืชที่มันหมุนเวียน
ค่ะ
แล้วเราใช้นิสิตอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยแล้วก็
ค่ะ
มันไม่ต่อเนื่องมันก็เลยไม่ค่อยประสบความสำเร็จก็เลยทิ้งโรงเรือนไว้ประมาณหลายเดือนก็เลยคิดว่าจะทำอะไรดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บังเอิญเราก็มีศิษย์เก่าปริญญาเอกของเราก็มาแนะนำว่าเออโรงเรือนเนี่ยผมก็ถามเขาว่าโรงเรือนเนี้ยมาปลูกแคคตัสอะไรได้ไหมเขาก็บอกว่าได้ดีมากแล้วมันก็เป็นโรงเรือนที่
ค่ะ
ที่ดีมากๆสำหรับการปลูกแคคตัสเลยเพราะว่าเป็นโรงเรือนที่สามารถควบคุมอุณหภูมิสามารถควบคุมแสงควบคุมอะไรได้หมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะอันนี้ก็คือโรงเรือน ที่ที่เราจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยเราไม่ได้ไม่ทำแคคตัส แล้วก็ไอ้แคคตัสเนี่ย
ค่ะ
คือผมกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ยากเพราะว่าผมเนี่ยใช้เวลาเรียนรู้เนี่ยยังไม่ถึงปีอะแล้วก็สามารถที่จะทำแคคตัสเนี่ยได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าใครที่สนใจที่อยากจะทำแคคตัสเนี่ยเดี๋ยวเราคุยกันแล้วผมคิดว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากนะครับ
ค่ะเดี๋ยวอาจารย์อธิบายให้ฟังของตอนนี้เรามีแคคตัสหลากหลายเลยค่ะอาจารย์แคคตัสเนี่ยปกติแล้วเขาจะอยู่ในอุณหภูมิแบบไหนสภาพแบบไหนได้บ้างคะ
คืออุณหภูมิบ้านเราเนี่ยนะที่เราอยู่กลางแจ้งอุณหภูมิร้อนๆเนี่ยสามสี่สามสิบองศาสามสิบกว่าองศา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แคคตัสอยู่ได้สบาย
สบายเลยใช่ไหมคะ
สบายเลย แล้วแคคตัสเนี่ยผมว่ามันดีอย่างหนึ่งก็คือว่า เราขี้เกียจได้คือวันนี้ขี้เกียจรดน้ำก็ไม่ต้องรดมันมันก็ไม่ตายมันไม่เหี่ยวนะครับนะ
โอ้ไม่ต้องดูแลตลอดค่ะ
ไม่จ้างไม่ไม่จำเป็นแต่ว่าถ้าเราใจใส่นะครับก็คือคอยดูมันทุกวัน
ค่ะ
แล้วก็คอยไอ้น้ำนี่ไม่ต้องรดทุกวันน้ำเนี่ยรดเมื่อวัสดุมันแห้งเราถึงรดที
เขาเขาต้องการน้ำน้อยใช่ไหมคะอาจารย์
ต้องการน้ำค่อนข้างน้อยแต่เวลาลดทีอะลดให้ชุ่มเลยมันเหมือนกับ
อ๋อ
คือธรรมชาติแคคตัสเกิดในทะเลทรายในพื้นที่ทะเลทรายก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ทะเลทรายมันก็จะมีช่วงแล้งจัดแล้วก็ช่วงที่ฝนตกมาอย่างกระหน่ำแบบมหาศาลเนี่ยมัน้ก็จะเป็นสภาพแบบนั้นในธรรมชาติ
โอ ถึงว่าอาจารย์ที่บ้านที่บ้านหนูคือลืมรดน้ำไปแล้วหนึ่งเดือนว่าเออมันก็ไม่ตายนะคะอืม
ไม่ตายไม่ตาย ครับ
แต่ว่าต้องไม่ลดมากเกินไปใช่ไหมคะอาจารย์ลดทุกวันได้ไหม
คือรดแต่ไม่ใช่รดทุกวันคืออย่าให้มันแฉะ
ค่ะ อย่าให้มันแฉะ
คราวนี้มันก็มันจะสัมพันธ์กับเรื่องของวัสดุปลูก ถ้าวัสดุปลูกเราโหน้ำผ่านเหมือนอย่างน้ำผ่านแล้วก็ไม่ซักไว้เลยไม่เก็บเลยเนี่ยรดทุกวันไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าถ้าลงไปแล้วก็ยังเก็บอยู่เนี่ยก็ควรจะปล่อยให้มันมีแห้งบ้างเปียกบ้าง
ค่ะ ไม่เก็บอะไรไว้เลย ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือคือธรรมชาติของมัน
อ๋องี้ก็สักสักเอออาทิตย์หนึ่งลดสักครั้งหนึ่งก็ยังโอเคไหมคะอาจารย์
โดยเออก็ดูดูที่วัสดุนะครับแต่โดยปกติก็ประมาณสักสามสี่วันนะรดครั้งแล้วก็ดูอุณหภูมินะครับ
ค่ะ โอ้โอเค ค่ะถ้าเกิดร้อนมากๆก็เติมสักนิดอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเติมเยอะๆเลยโอเคค่ะทีนี้ค่ะอาจารย์โหตอนนี้อาจารย์มี
เติมเยอะๆเลย อืม
Cactus เยอะแยะเลยค่ะอาจารย์มีทั้งหมดประมาณกี่พันอาจารย์จำได้ไหมคะ
โอ้จำยากเลย เพราะว่าในเนี้ยผมว่ามีมากกว่าสิบนะเฉพาะในโรงเรือนแล้วก็ข้างนอกอีกตั้งเยอะแยะนะครับ
โอ้ ค่ะ ค่ะ
แต่ที่ตอนนี้ที่เราเราเราเลี้ยงมาหลายสายพันธุ์มาก แต่ตอนหลังเนี่ยเราก็เลยมาว่าพันธุ์ที่เราน่าเลี้ยงมากที่สุดก็คือพันธุ์นี้แหละฮะยิมโน
ค่ะ ก็ ยิมโน
เออยิมโนคาไลเซียมเนี่ย
ค่ะอันนี้เขาที่ที่เขาจะเห็นก็คือด่างๆด่างๆแบบนี้ใช่ไหมคะ
ด่างๆไอ้พวกด่างๆนี่นะครับราคาสูงนะฮะยิ่งด่างสวยยิ่งราคาสูง
ค่ะ เหรอ
มันมันต่างกับคนนะครับ
<laughs> คนคนด่างๆก็คือไม่สวยใช่ไหม
คน ราคาตกอันนี้ยิ่งด่างแล้วก็ยิ่งถ้ามีลายสวยลายต่างๆเนี่ยยิ่งราคาแพง
ค่ะ โอ้ โอ้
แล้วถ้าเป็นด่าง
โอ้นี่อาจารย์มีต้นเล็กๆเต็มเลยนะคะแยกไว้แล้ว
ใช่นะครับ ครับ
ค่ะทีเนี้ยค่ะอาจารย์ปาก็อยากรู้เหมือนกันว่าโอ้ยคนเราเลี้ยงตั้งนานกว่าจะออกดอกบางคนเขาก็เป็นสายชื่นชมดอกอย่างเงี้ยค่ะเราจะดูยังไงว่าอุ้ยต้นแบบไหนดอกจะสวยดอกไม่สวยอะคะอาจารย์
ครับ เอ่ออันเนี้ยเวลาเราดูเนี่ยปกติพวกยิมเนี่ยสียิมยิมยิมด่างพวกเนี้ยครับยิมโนคาเลเซียมพวกเนี้ยจะไม่สีไม่ค่อยสวยแต่ว่าถ้ามันมีเอ่อในยิมเองเนี่ยมันจะมีบางบาง
ค่ะ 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 บางพัน
บางสปีบางพันธุ์บางสปีชีส์เนี่ยดอกสวยมากอย่างเช่นเช่นอันเนี้ยอันเนี้ยตัวเนี้ยอันนี้เป็นพวกเอ่อแบดินัมนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
อันนี้ก็ดอกจะสีจัดจ้านและสวยมันเป็นยิมโนที่ดอกสวยที่สุดในตระกูลของยิมโนเลยนอกนั้นก็เป็นพวกสายเอ่อพวกอะไรเอ่อพวกชื่อนี้น่าจะเรียกสับกันอยู่ตลอดเวลานะจำว่าคือเอ่อโรบีเวีย
โอ้ โอ้ ค่ะ โลบีเวีย
เออไม่ใช่พูดสับเป็นโบลิเวียชื่อประเทศนะ
<laughs> อ๋อ โอเคโอเคแต่
ไอ้เวลาเราไปพูดนี่โอ้โหเดี๋ยวจำผิดจำไอ้อันนั้นก็กลุ่มนั้นก็จะสายดอก
ค่ะ ค่ะ
สวยแล้วก็พวกฮิโบเทียอันนี้พวกนี้ดอกสวย
ค่ะ โอ้
ดอกสีสวยบังเอิญวันนี้มาเนี่ยดอกไม่มีดอกสักดอกยังไม่บานปกติน่าจะบานสะพรั่งอยู่นะครับเนี่ย
<laughs> เออ ค่ะแต่ว่าเขาเขาก็มีหลายแบบใช่ไหมคะมันก็จะมีพันธุ์ที่ดูต้นแล้วก็มีพันธุ์ที่ดูดอกใช่ไหมคะอาจารย์
ครับใช่ครับ
เราจะแยกแตกต่างกันยังไงคะพันธุ์ที่ดูต้นก็เนี่ยเป็นพวกด่างๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่พวกด่างสีเนี่ยคือไม้ด่างสีเนี่ยเรานิยมในในแถบเอเชียนะแถบบ้านเรา
ค่ะ ค่ะ
แถบประเทศไทยแถบญี่ปุ่นแถบไต้หวันพวกเนี้ยนิยมด่างสีแต่พวกด่างด่างด่างสีพวกเนี้ยในในยุโรปอเมริกาเนี่ยเขาไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่เพราะฉะนั้นการพัฒนาสายพันธุ์ที่เป็นยิมด่างเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมาดังที่ประเทศไทยและญี่ปุ่นห้รือไต้หวันเนี่ยเป็นโคนดังๆที่สวยสวยสวยเนี่ยเหมือนอย่างอันเนี้ยเขาคัดเลือกมาแล้วมันเป็นโคนที่ที่มันมันด่าง
โอ ค่ะ ค่ะ
นะมันด่างแล้วก็มันกระจายมันสวยแล้วก็นี่ก็คือการขยายโดยการชำหน่อ
ค่ะ
แต่ว่าไอ้ไม้ชำหน่อเนี่ยเราจะสังเกตสีเหมือนกันหมดเลย
คล้ายๆกันค่ะ
ซึ่งต่างเออแต่เหมือนไม่ต่างกับพวกนี้ไม้มันเป็นไม้ที่จะเพิ่มเกิดจากการเพาะเมล็ด
ค่ะ
เราจะสังเกตไม้เพาะเมล็ดเนี่ยไม่เหมือนกันสักต้นหนึ่ง
โอ้
มันจะด่างเล็กด่างน้อยด่าง
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิอาจารย์
อย่างเนี้ยเนี่ยมันทีเลี้ยงเลี้ยงมาอย่างอย่างต้นเนี้ย
ค่ะ
มีแวว
มีแววว่าจะด่างสวย
ด่างสวยเพราะด่างกระจาย
ค่ะ
นะแล้วก็มันมีลุ้นเพราะฉะนั้นถ้าใครใครชอบลุ้นเนี่ยผมผมก็ชอบนะเลี้ยงไม้เมล็ดเนี่ย
ค่ะ
แล้วไม้เมล็ดเนี่ยมันดีอย่าง
ค่ะ
มันแข็งแรงทนทานมาก
อ๋อไม่เหมือนนอ
ไม่ ไม่เหมือนหน่อหน่อพวกนี้โอ้โหถ้ามันดูแลไม่ดีเดี๋ยวเน่าเดี๋ยวเป็นโรคเดี๋ยวนะไอ้เนี่ยแข็งแรงมาก
โอ้
ตั้งแต่ผมเลี้ยงมาไม่เคยเจอเน่าเลยไม้หน่อ
ค่ะ โอ้
ครับแล้วก็มันได้ลุ้น
ค่ะ
ลุ้นตั้งแต่ดอกเอ่อหน่อเอ่อต้นเล็กๆนะครับจนกระทั่งมันใหญ่ขึ้นแล้วก็ความด่างความอะไรเนี่ยมันชัดเจนยิ่งขึ้นเนี่ยอันนี้ได้ลุ้น
อ๋อได้ลุ้นสีสวยมาเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ แล้วฟุกฟุกนะครับ
ค่ะ
ถ้าฟุกฟุกบางต้นถ้าสีมันสวยมากๆต้นละเป็นแสนนะ
โอ้จริงเหรออาจารย์หืมเดี๋ยวนะคะขออนุญาตขโมยไปเลยนะคะเดี๋ยวเอากระเป๋ามาใส่นะคะว่าลุ้นๆเอาดูนะคะ
จริงครับ เออไม่เป็นไรครับที่นี่กล้องวงจรปิดประมาณสี่สิบตัว
<laughs> ขโมยไม่ได้นะจ๊ะทีนี้ค่ะอาจารย์เราก็มีต้นแพงๆเหมือนกันเดี๋ยวให้อาจารย์พาไปดูต้นแพงๆดีกว่า ค่ะอาจารย์ทีเนี้ยค่ะมีหลายคนสนใจตอนเนี้ยก็แบบโควิดเราก็หาอาชีพเสริมกันเยอะแยะค่ะอาจารย์มีหลายคนสนใจเกี่ยวกับการเพาะแคคตัสการทำแคคตัสทีเนี้ยค่ะอาจารย์อันไหนถูกอันไหนแพงพันธุ์ไหนถูกพันธุ์ไหนแพงเรามีวิธีดูกันยังไงบ้างคะอาจารย์
คือในในแคคตัสเนี่ยเอ่อเวลาถูกแพงเนี่ยมันก็
ค่ะ
มันเหมือนกับ พระเครื่องอะนะผมว่าคืออันไหนเป็นยอดนิยมพิมพ์ยอดนิยมเนี่ยราคามันก็จะสูงแคคตัสก็เหมือนกัน
ค่ะ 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 ค่ะ
อะไรที่มันเป็นของหายากอะมันก็จะแพงตามหลัก
ค่ะ หายากหายากคือเพาะยากหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
เช่น คือคือไอ้ส่วนหนึ่งก็องค์ประกอบหนึ่งก็คือการการเพาะยากการขยายพันธุ์ยากอะไรต่างๆนี่ก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งแต่ส่วนที่น่าจะเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้ราคาแพงมากที่สุดคือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ความแปลกของมัน คือเช่นแปลกของมันว่ามันด่างหรืออะไรบ้านเราเล่นไม้ด่างเพราะฉะนั้นถ้าความด่างเนี่ยมันด่างกระจายอย่างสวยยกตัวอย่างอย่างเช่นต้นเนี้ย
แปลก ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
การด่างมันเนี่ยมันจะสม่ำเสมอแต่ต้นนี้มันเนื่องจากว่าไม่ใช่มันต้นนี้ไม่ใช่ไม้เมล็ดมันเป็นไม้กราฟนะครับเนี่ยความด่างมันเนี่ยทุกภูสีจะสม่ำเสมอหมด
ค่ะ อื
ลายด่างเป็นเส้นเป็นสันสีเขียวจะขึ้นเลยไอ้พวกนี้ราคาจะสูงถ้าเราสามารถที่จะเพาะหรือขยายพันธุ์หรือ
ม ค่ะ ค่ะ
เอามาผสมแล้วให้มันมันเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะด่างจะลายอื่นหรือลายอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีความชัดเจนแบบนี้สม่ำเสมอเนี่ยราคาจะแพงเนี่ยเราสังเกตอย่างเนี้ยอย่างพวกพวกนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เป็นไม้โคนนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ อันนี้อันนี้อันนี้ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ marble นะในหินอ่อนลายหินอ่อน
มาเบิลเพราะว่าลายคล้ายๆหินอ่อนอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอาจารย์
อ่อนครับอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นลายเห็นไหมลายจะเหมือน
ดูตามร่องมันอย่างงี้ใช่ไหมคะค่ะ
ทั้งลายสีเขียวลายตามสันภูลายตามร่อง
ค่ะ ค่ะ
มันจะเหมือนกันทุกอันเลย
เหมือนกันสม่ำเสมอโอเค
เหมือนมัน สม่ำเสมอใช่เหมือนกัน
ค่ะ
อย่างพวกนี้จะราคาก็จะแพงนี่หัวเป็นพัน
ค่ะ แพงขึ้นมา เป็นพันเลยเหรออาจารย์โอ้
บางอันเป็นพันครับ แล้วก็บางอย่างนี่ดูดูที่ของแปลกพอดีว่าของแปลกเราไม่มีปัญญาซื้อนะครับต้นละต้นละเป็นแสนนะครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
แต่ของแปลกนี่มาจากไหนมาจากพวกนี้
ค่ะ
มาจากของแปลก ไอ้พวกนี้ก็คือไม้ที่เขาเรียกว่าไม้ม่อน
ค่ะ
นั่น
ไม้ม่อน
มาจาก monster คือพวกสัตว์ประหลาด
อ๋อ ค่ะ
คือมันจะไม่มีบ่งระเบียบแต่ว่าจริงๆมันก็คือยิมโนแต่ว่ามันมันมันด้วยการปะอะไรการกลายพันธุ์หรือการโดนเชื้อโรคหรือโดนอะไรเนี่ยเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
infect แล้วทำให้มันเกิด การปรับในเรื่องของรูปร่างของมันเนี่ยมันก็เลยแปลกๆไอ้พวกนี้ถ้าไปผสมแล้วเกิดลูกใหม่เนี่ยกลายเป็นพวก
ค่ะ รูปร่าง ค่ะ อ๋อ
cristata หรือเป็นพวกที่เป็นเป็นกลีบซ้อนเนี่ยพวกนี้ราคาแพงมาก
ค่ะ โอ้
บางต้นเนี่ยเขาขายเป็นแสนเลย
โอ้
โอ้โหแพงขนาดนั้นเลย
สุดยอด โอ้ไม่น่าเชื่อเลยอะอาจารย์
ครับเพราะฉะนั้น ไอ้ของใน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 แคคตัสเนี่ยบางทีมันก็เลี้ยงด้วยความแปลกนะฮะ
ซื้อมงกะไซค์ได้คันหนึ่ง ค่ะ ค่ะ บางทีเราก็เหมือนอาจจะต้องลองผสมเอาดูเอาเองลองทดลอง
เออ เราใช่ใช่ครับผสมพันธุ์ผสมอะไรเนี่ย
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเราเราทำได้หนึ่งต้นนะครับ
ค่ะ
ผมว่ารวยเลยเพราะว่าไอ้
โอ้ เราจะไปต้นเดียว
ต้นเดียวแล้วเราก็สามารถขยายเป็นโคนคือไอ้แคคตัสเนี่ยพอมันมันเอ่อได้ได้ต้นที่มันเป็นต้นต้นพันธุ์หลักของมันแล้วมันสามารถที่จะขยายพันธุ์ด้วยการแยกหน่อก็ได้เนี่ยเห็นไหมหน่อเต็มเลย
ค่ะ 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 โอ
เอาหน่อ้มามามาชำใหม่ก็ได้หรือถ้าต้องการให้มันเร็วก็เอาไป
ค่ะ
graft เนี่ยมันก็
กราฟอันนี้ อันนี้เขาเรียกว่ากราฟใช่ไหมคะอาจารย์โอเคก็คือไปต่อกับตอของต้นอื่น
graft ใช่ใช่ เนี่ย ใช่ใช่ต่อเพราะว่าต้องการให้มันโตเร็วเราใช้ไอ้ต้นต้นตอเนี่ยนะที่เป็นพวกหาอาหารเก่งเก่งอ่ะเช่นพวกตอนนี้ที่เรานิยมแล้วก็ราคาถูกก็พวกตอสามเหลี่ยมพวกเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอสามเหลี่ยมเนี่ยคล้ายๆกับต้นมังแก้วมังกรนะแต่ไม่
แก้วมังกร
แต่ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่แก้วมังกรดูเหมือนเผินๆใหม่ๆผมก็เอาทำไมเอาต้นต้นแก้วมังกรมามากราฟแต่จริงๆไม่ใช่นี่คือตอสามเหลี่ยม
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
เราจะเห็นเมื่อความแตกต่างมันเมื่อมันออกดอกดอกแก้วมังกรกับดอกนี้จะดอกไม่เหมือนกันเพราะแก้วมังกรจะได้ผลใหญ่จริงๆแก้วมังกรก็คือแคคตัสกลุ่มหนึ่งแหละครับ
อ๋อ คนละดอกค่ะ ใช่ ค่ะ
นะแก้วมังกรมาทำตอได้แต่เขาไม่ค่อยนิยมนะครับตอมันเสื่อมสภาพเร็ว
ค่ะ ค่ะ แล้วก็นอกจากจะเด็ด เด็ดหน่อของมันแล้วก็ยังมีเมล็ดใช่ไหมคะอาจารย์
เออถ้าเป็นเราเราต้องการพันธุ์ใหม่ๆ
ค่ะ
นะ เราต้องผสม
อ๋อ
ต้องผสมให้ได้อ่าเมล็ดพันธุ์แล้วก็ได้ต้นที่แปลกเพราะฉะนั้นเวลาเราผสมมาทีนึงเนี่ย มันได้เมล็ดเป็นหมื่นถึงแสนเนี่ยเพาะเนี่ยแต่ว่าหนึ่งเมล็ดเนี่ยมันเล็กมากๆโอ้โหแทบจะลมแรงนี่ปลิวเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เออหนึ่งเมล็ดเนี่ยมันก็ได้หนึ่งต้นหนึ่งต้นหนึ่งต้นแต่ว่าเวลาเราเพาะไปเนี่ยฝักหนึ่งเนี่ยที่เราผสมเนี่ย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
มันจะได้เป็นหมื่นผมว่าได้หลายพันพันเมล็ดอ่ะเพราะเราไม่เคยนับเหมือนกันมันเยอะมาก
โอ้ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็เพาะเอาเนี่ยมาเพาะแล้วก็ขยายพันธุ์แล้วมันที่มีบางต้นที่มันมันถ้าเราฟุก
ค่ะ
ได้พ่อแม่ที่สวยเราก็คาดหวังว่าลูกมันน่าจะมีต้นสวย
อืม เออค่ะ
ได้สักต้นหนึ่งเนี่ยเราก็โอ้โห
เราก็เราก็ไปเอาหน่อไปแตกอีกค่ะ
ดีใจแล้วแต่ว่าพวกนี้มันคือ มันต้องใช้เวลา
ค่ะ
จากการเราผสมพันธุ์เป็นฝักเนี่ยมันใช้เวลาไม่นานไม่กี่เดือนนะครับสองสามเดือนมันก็ก็ฝักก็
ออกค่ะ
สุกแล้ว
ค่ะ
เอ่อตอนนี้ไปเพาะไอ้ตอนเพาะเนี่ยเป็นปีครับ
โอ
กว่าจะได้ต้นต้นเล็กนิดเดียวนะครับบางทีต้นแค่นี้นิดเดียวเนี่ยต้นนี้เป็นปีแล้วนะฮะ
้ ค่ะ ค่ะต้นเท่านิ้วก้อย
ใช่ก็เป็นปีเป็นปีแต่ว่าพอมันมันเริ่ม
หนึ่งปีโอ้
ผ่านหนึ่งปีไปแล้วเนี่ยอันนี้จะเริ่มโตเร็วแล้วเริ่มโตเร็วโตเร็ว
ค่ะ อืม
จริงๆไม้ที่มันให้
ให้ค่ะ
ให้อะไร ให้ดอกได้เนี่ยก็ประมาณสักสองปีขึ้นนะก็เริ่มให้ดอกได้แล้วก็เริ่มมา
ค่ะ อื มค่ะ
ผสมพันธุ์ได้แล้ว
แบบนั้นค่ะทีนี้เราเราได้รู้เรื่องทั่วๆไปเขาเรียกว่า general นะคะก็คือ Cactus หนึ่งศูนย์หนึ่งไปแล้วนะคะเดี๋ยวตอนหน้าค่ะอาจารย์จะมาแนะนำนะคะสำหรับคนที่อยากเพาะพันธุ์อยากดูแลให้มากกว่านี้นะคะหรือว่าอยากจะขยายพันธุ์ให้มากกว่านี้นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะแนะนำให้นะคะเดี๋ยวไปพบกันใหม่นะคะอาจารย์กับตอนหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะต้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ